กินสมซีรีส์เกาเหลาไง โดนพ่อโบ๊ทนอนเช้ามากครับนอนเช้าตลอดอะเด แต่ไอเฮียเลียนยังกลัวตอนแรกไอเลียนบอกพ่อโบ๊ทว่าอะไรวะกูสมัครใหม่ได้เรื่อยๆสมัครไป3 ID แล้วเป็นไงล่ะงอมเลย ไหนวะลูกรักพ่อ เย็ดแม่ภาษามาโต
เพราะรักมันทำร้ายเลยย้ายมาทำรถเพราะรักมันรันทดเลยทำรถ
อ่ะลูกรักผมอ่ะ
โอ
ประชดรั
อ๋อ
้
กพูดคำคมบาดใจดั้วพี่
แล้วคุณตอนน่าจะวิ่งหาสาวอยู่
โอ้
ชาย
เฮ้ยไหนมันมีสาวเหรอมันบอกว่าภาษามาตกมา
มีผะสาวชื่อบวงบวง
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะคุณแซลมอนผม
บง บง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 ปะ
บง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 
บงบงครับบงบง
โอ้มันไล่เหมือนกันนี่หว่า
โอ้โห
มันเรียกคุณแซลมอนว่าอะไรนะคุณแซลมอนนะ
แซลมอนใช่ครับ
น้ำแดงแดงที่กินพี่
มัน
แต่งตัวเงี้ยครับ
เยี่ยวไอ้สวยปะหน่อง
แต่งตัวยังไง
ทำไมใส่กั๊กเสื้อกั๊กงี้
น้ำแดง
อยู่ไหนไม่รู้ตัวเนี้ยผมหาไม่เจอเนี่ย
น้ำแดงที่กินเยี่ยวไอ้สวยปะน้องสวยพ่อมึงไม่ใช่
คุณเวสเปอร์ครับคุณพ่อมาหาที่รถ
มัน
เวสเปอร์กำลังมาครับ
เป้อยู่ไหนอะ
บอกว่าพ่อเป็นโจรอะไรยังไม่รู้เลยก็แค่เดินมาขอเงินเขาค่าพาวรถ
อืม
มันได้ไม่ใช่หรอครับอย่างเงี้ย
ขอเงินใครครับ
ของเงินพ่อว่าจะว่าไงลูกรัก
พ่อครับ พอดีคุณผู้หญิงเขากำลังไปเอาของครับ
เยสมีเมียแล้วเหรอเนี่ยไหนไม่เห็นแนะนำไหนบอลจะแนะนำให้พ่อดูไหนดู
แป๊บนึงครับ ครับ ครับเดี๋ยวไว้เปิดรับโทรศัพท์แป๊บนึงครับคุณ
โอ้โห
เนี่ย
มันเป็นตำรวจมากี่ปีแล้วเนี่ยไอ้เวปเปอร์เนี่ย
คุณ
ยังครับเพิ่งประมาณได้2-3 เดือนครับ
โอ้โห
ทำไมครับคุณพ่อจะเอาไปอยู่ด้วยเหรอ
ใช่ครับคิดว่าจะให้ลูกหาแดกในเครื่องแบบนะครับ
แต่จำได้วันนั้นคุณด่าผมหรือเปล่า
ผมไม่ได้ด่าครับ
คุณพ่อครับคุณผู้หญิงกำลังมาครับ
อ๋อไม่ด่า
โอเคโอเค
แต่คุณพ่อเหนื่อยไหมครับวันนี้ทำงาน
โอ้เหนื่อยมากพ่อโคตรเหนื่อยเนี่ยไปจี่เหล็กเนี่ยที่หนามบินมาเนี่ย
อ๋อครับผมเป็นไงบ้างครับ
เอา นี่พ่อมาให้ลูกนี่เห็นลูกบอกว่าต้องการเหยื่อต้องการอะไรลูกเรียกอะไร
ลูกกระเป๋า205ครับแต่ว่าลูกไม่สามารถทำในขณะปฏิบัติหน้าที่ได้ครับคุณพ่อ
งั้นมึงเอามาคืน
แบบลา ครับคุณพ่อกระเป๋าอะไรครับ
229
ไม่บอกแต่แรก
นะครับ
ครับเวเปอร์ให้คุณพ่ออันนี้
มันมีคนบ้าร้องเพลงไม่หยุดเลยบนรถคุณตำรวจ
ครับ
โอเคลูกรัก
ร้องเพลงแบบไม่รู้เป็นไรจัดการให้หน่อยครับมันเป็นมลพิษทางเสียงมากๆเลยตอนนี้
ครับ คุณพ่อรอแป๊บนึงนะครับคุณพ่อ
อะไรครับใครเป็นอะไรครับ
มันมีคนบ้าร้องเพลงไม่หยุดเลยครับช่วยกำราบหน่อย
ไอ้หนุ่มๆเฮ้ยเสียงคุ้นๆว่าหนุ่ม
ครับคุณผู้ชาย
ผมหมอสวัสดีครับ ครับผมคุณตำรวจ
มึง
นี่มันร้องเพลงบ้าอยู่คนเดียว
เดี๋ยวคุณตำรวจไปดูให้
เป็นมลพิษตั้งเสียงมากๆเลยครับ
นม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 
ครับว่าไงครับ
พี่มีอะไรจะคุยนะ
ว่าไงครับพี่ชาย
เอ้ยพี่จะขอค่าพาวรถสัก 3,000หน่อยได้ไหมพอดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ย
รถจมน้ำ
ตอนนี้เขา
ไม่ผมจำได้เมื่อวานก็ขอผมที่ตกปลานี่แหละ
บอกว่า คุณ ผู้ชาย
ปลาอะไรทุกวันโอ้โห
นั่นแหละ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
มุกเก่าพี่ชายเมื่อวานขอไปแล้วเปลี่ยนคน
คุณพ่อ
เอาคนที่แบบไม่รู้จักไงพี่ชาย
อ๋อโอเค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 ครับ
โอเคครับผม
ว่าไงคุณลูกน้องชายพ่อเองน้องชายพ่อ
คุณพ่อ
หน้าตา
เอง
อ๋อคุณน้องชายคุณพ่อใช่ไหม
ก็หล่อจิตใจยังหล่อ
ใช่ใช่เป็นน้องแบบของพี่เปาอะไรรู้จักกันอีกทีอะไรอย่างงี้
ไม่ กันเลย
ครับผม คุณพ่อจีบสาว
อี
นี่
เก่งไหม
ผมไม่ได้หล่อครับผมดำฐานครับ
พ่อยังไม่อยากจีบใครเลยอะตอนเนี้ย
คุณพ่อ ทำไมครับคุณพ่อ
อ่าคุณพ่ออยาก
เอ้ยเสียงคุ้นๆอ่ะแต่
ทำงานเลยดิ
ทำไมคุณพ่อถึงอยากทำงานครับ
คุ้นๆอ่ะ
พ่อกับลูกก็คุยกันครับ
อ๋อ
แล้ว
ไม่ทำงานจะเอาเงินจากไหนล่ะคุณลูก
คุณพ่อไม่รักคุณแม่แล้วเหรอครับ
ลูกเปเปอร์
ก็
อ๋อ
เขาไปมีผัวใหม่แล้วมั้งนะ
อ๋อเขาไม่มีครับไวเปอร์เดี๋ยวถ้าเขามีผัวใหม่ไวเปอร์จับผัวใหม่คุณแม่ให้เองครับ
โอ้โห
หดจัดเลยโอ้ย
แล้วเราจะไม่ผิดศีลธรรมของคุณตำรวจเหรอครับเนี่ย
ไม่ผิดครับเขาคือไม่ได้ครับคือคนเขารักกันแล้วจะแบบมีมือที่สามมาแยกให้ครอบครัวแตกแยกไม่ได้ครับคุณพ่อ
อืม
คุณพ่อพ่อไหนคุณพ่อ อึดอัดอะไรคุณพ่อเล่าให้ไวเปอร์ฟังได้
พ่อแค่แบบเซ็งเฉยๆเขาพี่มาหาคุณพ่อว่าไม่ได้ว่างตะอะไรสักอย่างหลายอย่างเลยไวเปอร์ไม่ต้องเป็นไรหรอกเราเป็นเด็กเราไม่ต้องรู้อะไรมากหรอก
ขอโทษครับขอโทษครับ
เขาบอกว่า
เลมโบเลมโบเลขกระเป๋าละ
คุณพ่อไม่มีเวลาให้เหรอครับ
พี่ทศหนูยืมคนนู้นอ่ะพี่ทศยืมคนนู้นได้ไหม
เขาบอกว่า เขาบอกว่าพ่อแบบไร้สาระไงว่าง
หนูเอาไปคืนนี่
อ๋อคุณพ่อไม่
ได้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 
หนูเอาไปคืน
ได้สาระครับคุณพ่อไม่ได้ไร้สาระใครว่าคุณพ่อไม่ได้นะครับคุณพ่อตั้งใจทำงานขนาดนี้ไร้สาระได้ไงครับ
16ครับ 16
อืม ก็นั่นแหละ
กระเป๋าอะไร
อ่ะเดี๋ยวเวปเปอร์ช่วยคุยกับคุณแม่ครับ
โอเค
นะครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับตกปลาแบบ
คุณพ่อ เดี๋ยวแต่ว่าคุณพ่ออย่าเพิ่งไปไหนนะครับคุณพ่อ
นะครับ
ไม่พอดีเมื่อยครับคุณตำรวจ
เอ้ย
โอเคโอเคเดี๋ยวพ่อตก
เจ๊
คุณพ่อ
ปลารอ
คุณพ่อร้อนมาครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
โอเคครับ
ถืออะไรอ่ะ
ถึงร่มครับคุณพ่อร่มครับผม
อ๋อ อ๋ออ๋อ
คุณพ่อร้อนครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวคุณพ่อก็มาหาแดกแถวนี้เนี่ยแบบทีละ3,000เขามีแบบเพื่อนพ่อทั้งนั้นอ่ะ
อ๋อคือแบบ คุณพ่อรู้จักคนเยอะก็เลยแบบเออไปมาไหนมาไหนก็มีแต่คนช่วยเหลือใช่ไหมครับ
ใช่ เขาก็ให้พ่อหมดทุกอย่างอ่ะ3,000 3,000อะไรเงี้ยบางทีเขาไม่อยากให้พ่อแบบ ทำงานไงแต่พ่ออยากลงมือเองเงี้ย
อ๋อครับอ๋อคุณพ่อต้อง
เนี่ยถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวนี่ดูเนี่ยน้องชายพี่น้องชาย เสื้อน้ำตาลอ่ะน้องชายที่ตกปลาอยู่อ่ะ
ว่าไงครับ
อ่าพอดีมีสัก3,000ไหมพี่จะไปพาวรถน่ะน้องชายพี่
โหมุกเดิมเลยนะคราวที่แล้วก็เจอกันอยู่นะ
อ๋อ
<laughs>
อ๋อน้องก็น้องชายพ่อเห็นไหมล่ะ
ค่ะแหมช่วยช่วยกันครับช่วยช่วยที่ชื่อพี่เลยนะครับ
ชื่อตอนครับชื่อตอนครับ
พี่ตอนดิตอนนั้นผมเจออยู่
เปเปอร์เปเปอร์ เปอร์ว่าไง
เหี้ย
มีผู้สาวคนหนึ่งก็จะให้เบอร์เปเปอร์อะมานี่นี่
ไปก่อนเลยลูกไปก่อนเลย
เปอร์มึงหล่อจังวะ
มันหล่อตลอด
ผู้หญิงบ้างวะ ถ้าคุณพ่อเปเปอร์มีคำแนะนำไหมครับอย่างแบบจีบสาวอะไรเงี้ย
อ๋อก็เดินไปก็บอกว่าตกคนเดียวเหงาไหมครับ แค่นั้นแหละแต่ก็ที่เหลือก็สานต่อเลยอะไรอย่างงี้ไง
คุณผู้หญิงตกคนเดียวเบื่อไหมครับ
เฮ้ยเอาตอนนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ผมฟังพี่ตอนก่อนอะ
ลืมยูมินไม่ลืมครับไป
ตกคนเดียวที่ไหนมีตั้งหลายคนตรงเนี้ย
อ๋อสวัสดีครับ
แม่งเอ้ยตกจนเบ็ดแตกยังไม่เสร็จอีกเลยปลาแม่งแบบกว่าจะได้จนเสร็จเนาะ นานไหมครับเนี่ยกว่าจะตกเสร็จแล้วเบ็ดแตกเนี่ยครับ
นานครับ
โอ้ยเบ็ดหลายรอบอยู่ฮะ
ปกติมันแตกหลายรอบค่ะ
ว้าย
เบ็ดหักหลายอันครับเบ็ดหักหลายอัน
กัมเบอร์
อันนี้เบ็ดแตกหรืออะไรครับ
เบ็ดแตกสิคะ
ว้าย
อีกสักพักหัวก็จะแตกค่ะ
ว้าว
ตอจำเราได้เปล่า
อะไรนะครับอะไรนะครับ
จำเขาได้เปล่า
โอ้ครับ ชื่ออะไรอะครับ
บอกแล้ว
ผมจำไม่ได้ดีบางทีแบบใส่หน้ากากปิดบังตัวตนอะไรเงี้ย
ปกติก็ใส่หน้ากาก
อ๋อชื่อผมจำได้ผมชื่อจำได้ผมจำได้แล้วเหมือนคนที่เคยให้เงิน
คุณพ่อครับ วันนี้เวปเปอร์กำลังจีบอยู่ครับ
ว้า
ขาครับ
ชื่ออะไรนะ
คุณเจ้าขาครับ
ว้าคุณอะไรนะ
คุณเจ้าขาคุณพ่อน่ารักไหมครับ
โอ้โห
มาคุณเวปเปอร์เอ้า พูดดีกว่า
ไหนดูดิ มาพ่อเองลูกทางของพ่อ พ่อ
ตกเบ็ดยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
คุณพ่อตาครับคุณแม่คุณพ่อตอนมาแล้วนะครับ
อะไรนะครับ
เดี๋ยวคุณพ่อแป๊บนึงครับ
คุณแม่มาแล้วนะเวปเปอร์
เอ้ย
เขาตามมาเป็นฝูงเลย
ไหนคนไหนคะคุณพ่อของคุณตำรวจ
เดี๋ยวคุณผู้หญิงเบรกแป๊บนึงครับคุณพ่อทางนี้ก่อนคุณพ่อ
ครับครับผมพ่อไวเปอร์ครับ
เป็นแม่ของเจ้าขาค่ะ
อ๋อแล้ว
จะเอาลูกสาว มาสู่ขอลูกชายอะค่ะ
เบรกก่อนครับเบรกก่อนครับ
เฮ้ย สวัสดีครับ
คุยกันก่อนนะครับไวเปอร์ไปจีบสาวตรงนู้นแป๊บนึงครับ
ไอ้นี่อยู่เป็นไอ้นี่อยู่เป็นไอ้สัตว์ไอ้หัวเกรียนแบบ เอาเตะไหมครับ เอาแล้วไม่ได้ทำตอรี่แก๊งแล้วเหรอ
ทามเนี่ยซัมเมอร์เก็บตังค์อยู่ ใช่ เข้าใจอะไรซัมเมอร์ผิด
ถ้าเองดีใจเองโอนเองไว้
เปล่าไม่ได้เข้าใจอะไรผิด
ใจเองขี่รถออกไปสเปกเตอร์เหยียบสุดแรง
เมื่อไม่เคยว่าตอนเลยนะ
ผมก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
ก็ไม่อยากให้รู้สึกไม่ดี
ชื่อพี่ตอสชื่อพี่ตอส
อืมไอ้เหี้ย
เอาของแป๊บนึง
เลขอะไรอ่ะ
เลข311อุ้ย ตอนเก็บไว้ก็ได้ตอนมีรถโลไหมเนี่ยไม่ตกปลาแล้วเหรอ
ผมกล่าวไว้แล้วผมไปจีหอยนี่ว่ะ
โอ๊ย ไปไปไปตกด้วยกัน ตกด้วยกันมา
อ๋อคุณบอกช้าผมคุณ ซัมเมอร์บอกช้าตอนช้าเกินไปอ่ะเพราะว่าตอนต้องไปจีเหล็กแล้วอ่ะ
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ครับถ้าไม่บอกก่อนล่วงหน้า เพราะว่าช่วงนี้ขยันทำงานด้วยครับตอนแรกมาขอร่อนทองร่อนทองให้เรียกมาร่อนทองว่าจะนี่
อ๋อช่วงเนี้ยซัมเมอร์ต้องหาตังค์เพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบขึ้นมีด
เขาขาดอะไรอ่ะ
ซัมเมอร์ขาดอัน lucky coin 150แล้วก็ไวเบ5อันแล้วก็เดี๋ยวซัมเมอร์ต้องหาเหรียญแพทอีก5เหรียญ แล้วก็เงินอีก 100,000เพิ่งไปขายเงินแดงมา300,000เนี่ย
อืม ขาด ชุดเตรียมอาวุธเหรอ
ใช่ใช่ประมาณนั้น แต่คือคุยกับพี่ชมไว้แต่พี่ชมไม่อยู่ไงเหมือนพี่ชมจะให้ยืมไวเบแก๊งก่อนแล้วก็ช่วงเนี้ยซัมเมอร์ก็ฟาร์มเก็บตังค์แล้วก็เอาตังค์ไปซื้อ
ไอ้เวเปอร์ไอ้เด็กเฮียมึงลบตอนนี้เลยนะไอ้ซัด
เพราะว่า ตอนเนี้ยของ
มึงถ่ายหาแม่มึงไงมึงถ่ายกูชิบหายดิไอ้เฮีย
ขาดปูนกับ ขาดปูนกับทองนิดหน่อย
ไอ้เด็กเฮีย
ก๊อดเป็นผู้บ่าวกรรมกร
อ่า
ถ้าแบบอย่าง ผมมีเหรียญแพทให้อยู่ถ้าอย่างได้ไงก็บอกนะ
หรอมีกี่เหรียญอ่ะ
ประมาณ5 เหรียญน่ะ เดี๋ยวตีให้
หรอซัมเมอร์ซื้อเลยได้ปะล่ะ
ไม่ต้องซื้อให้เลย
ไม่เอาไม่เอาซัมเมอร์ซื้อ
จบ story ค่อยให้ก็ได้หาให้คืนถ้าจะซื้ออ่ะเห็นปะ
อ๋อน่าจะถ้าจะซื้อน่าจะต้องซื้อเลยอ่ะมันซื้อเลยได้ใช่ไหม
อืมซื้อเลยได้ก็ต้องไปตีเอาเหรียญให้ เดี๋ยวไปตีเหรียญให้ 5 อันเลยเพราะว่ามีเหรียญเป็นพันเหรียญ
อ๋อ
ไอ้เจ็ด
โอ้ เหรอเหรียญเยอะเหรอ
เหรียญ copper อ่ะ
อ่าฮะ แล้วอันนี้คือตอต้องรีบไปจีเหล็กเหรอ จะเอาเหล็กไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าแก๊งเขาจะเอาเหล็กไปอ่ะ แต่ว่าผมก็
อ๋อแก๊งอ๋อเขาแล้วเอาเหล็กกี่แท่งอ่ะ
อืม เอาไม่รู้เหมือนกันผมเขาให้ผมทำอย่างเมื่อวานนี้ผมก็ทำคนเดียว โอ้โห
กี่แท่งกี่แท่ง
ดูดิดูในทวิตดิ
ฮะ ปะเขาเอากี่แท่งเขาเอากี่แท่ง
เขาไม่รู้ว่าเขาเอากี่แท่งน่ะ
ก็เดี๋ยวซัมเมอร์เอาออกไปให้ก่อนแล้วตอนก็มาตกปลาก็ได้
นะ ถามก่อน
ถามเขาดีว่าเอากี่แท่ง
ไม่อยากก็ได้จะได้เก็บไว้ใน ให้แก๊งด้วยไม่ใช่หรอ
ใช่
ฮัลโหลครับลุง
ครับว่าไง
เอาเหล็กกี่แท่งครับเนี่ย
เยอะครับ เยอะเลย
ประมาณกี่แท่งครับ
ประมาณแบบ2,500ครับ
โอ้เขาเอา2,500เลยอะ
2,500หรอ
แป๊บนึงครับลุงไม่เป็นไรก็ได้เดี๋ยวผมไปฟาร์มผมแข็งแรง
ว่าเสียขอ
ไม่ต้องไม่อยากแบบให้มาเปื้อนมือไงอุ้ยขอบคุณครับเสีย500ขอบคุณครับขอบคุณครับเสีย
โอเคโอเค แล้วมีรถฟาร์มเหรอ
ไม่มีอ่ะ
ก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาดิ
ใช่วิ่งเอารถเอาวิ่งเอาของให้รถให้เขาครับหนักฟาร์ม
ไปเดี๋ยวซัมเมอร์ไปฟาร์มด้วยไปแล้วใส่รถซัมเมอร์ 2,500แป๊บเดียว
นั่นมึงเอามาตกปลาก็ได้ต้องหาเงินไม่ใช่หรอไม่อยากให้เสียเวลา
เดี๋ยวขายเหล็กก็ได้
ไม่เอาตกปลาก็ได้ผมไปจีบแป๊บเดียว
อ๋อโอเคโอเคงั้นถ้าสมมติตกปลาเสร็จไวเดี๋ยวสมมติไปหาถ้าตอนจีบเสร็จตอนทัก
วาย <laughs> กูเกมได้ครับได้
ได้
เอาอาหารไหม
มีเอ้ยลูกให้ซัมเมอร์มา20 จาน
โอ้โหไอไวเปอร์นะ
ใช่
มันมึนๆนั่นน่ะมันมึน
ๆเฮ้ยน่ารักจะตายยกมาทั้งสอนอเลยบอกมาเฝ้าซัมเมอร์เนี่ย
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมไปจีเหล็กละ
ได้สู้ๆนะ
ครับ
ครับ
บ๊ายบายบุย
บ๊ายบาย
ลูกเหี้ย
ถ้าหนูจะไปตกปลากับป้ากับม้าคือหนูต้องเอาผู้ชาย
นี่ไงเธอวางลงนี้ให้เกียรติคุณพ่อของเจ้าบ่าวก่อน
ป้ามา
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
จับปลาสองมือแนะ
จับปลาสองมือนะ ไม่ครับ
คุณเจ้าขา
ลืมชื่อแล้วอ่ะม้าป้า
ลูก
ลืมชื่อหนูดิ
ไม่ลูก
คุณเจ้าขา
เขามีภาระหน้าที่ที่ต้องจำ
ใช่ครับคุณพ่อใช่เลยครับคุณพ่อตาไวเปอร์เองครับคุณพ่อตอส
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
แห่ขันหมากวันไหนนะครับ
เดี๋ยวป้า
อ๋อโทษทีโทษทีลูก
พี่ต๊อดก็ควบสองเลยเปิดฮาเร็มในเมืองวอด
พ่อมันกันไม่ได้
ได้ใช่ไหมครับ
อะไรนะลูกรัก
น่ารักใช่ไหมครับคุณพ่อ
น่ารักน่ารัก
ขอบคุณครับ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
หนูเพิ่ง17เองครับ
ไวเปอร์อ่ะตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
26ครับคุณพ่อ
โอ้โหโหโห
9 ปีเธอ
กูว่ามึงเรียกลูกเลยดีกว่ามั้งลูกเอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไหวเธอเขาไหว
อายุเป็นเพียงตัวเลขครับคุณพ่อ
มีเมียเด็กมีเมียเด็กไม่เป็นไร
ถูก
อ๋อเหรอ
ยังไงก็ต้องได้ลูกยังไงก็ต้องได้
ตามกฎหมายแล้ว
เดี๋ยว
อย่าทิ้งคนที่เขารักเพื่อไปหาคนที่เราชอบ
ตาครับ
เวเปอร์ครับ ขอเรียนเชิญไปต่อนอด้วยครับ
อย่าทิ้งคนที่เขารักเพื่อไปหาคนที่เขาชอบ
ไม่ทำงานเหรอคะ
ชีวิตใน
ครับ
อยู่ไม่ได้นะครับคุณภาคผู้เยาว์
เอาแต่เขายศใหญ่นี่ครับคุณไปสั่งเขาได้ด้วยเหรอครับเนี่ยลูกผมเนี่ย
ผมมีสิทธิ์
อ๋อ
ลูก9 ปีเอง
ผมตาได้ไม่ได้แล้ว
ลูกรัก
ให้ผมได้ไหม
ให้ผมได้
อะไรนะครับคุณพ่อ
เขาถามว่าให้เขาได้ไหมเขาบอกว่าลูกไม่เหมาะสมกับเขาเพื่อนลูกเนี่ย
คือคนไหนครับคุณพ่อ
โดนโดนโดน
ใครขอเมื่อกี้อะใครขอ
เมื่อกี้ด้วย
โอ้โหมันดื้อมึงขอกันเองนะ
เอ้ยฮ่าชาด้วย
อย่าเวเปอร์เชื่อผม
อุ้ยอุ้ย
ดีหรอก
อุ้ยอุ้ย
จริง
อุ้ย
ไม่แล้วว่าแต่ลุงซุนเขามีลูกยังครับ
เอาคุณพ่อผมพูดตรงๆเลยครับ คือคุณบาร์กี้เขากำลังหาพ่อบุญธรรมครับ แล้วทีเนี้ยเขาแบบเขาหลงรักคุณพ่อชุนครับ
คนไหนครับ
คนนี้ครับ
อ๋อหลงรักคุณพ่อซุน อยู่ที่จีเหล็กอะไปปะ
ไป
ไปดิ
ไปหมดแหละ
บันทึกเบอร์ซัมเมอร์กลับไม่งั้นกูจะไปถึงหน้าบ้านมึงแค่นั้นแหละ
เขาใช้ซันซิลหรือเปล่าไม่รู้อ่ะคือมัน
บันทึกเมืองกับเมืองกลับโอเคโอเคโอเค
คือตัวนี้แบบผมมองว่าเป็นหน้าตาเหมือนผมดี
อ๋อ
ใช่
อันนี้
หน้าตาเหมือนกันปะผมมองว่าเหมือนนะ
มึงเหมือนเลยเนี่ย ปู่มหามุนีอะโอ้โห
พูดแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว
เอาไปคุยก่อน
คุยกับแม่แล้วเนี่ย
หนูกลัวว่ามันจะเป็นการรบกวนเขาอะดิมามี
รบกวนเลยครับ อันนี้ เดี๋ยวปู่จะห่มผ้าให้หลานเองหลานง่วงตอนไหนก็บอกแล้วกัน เพราะว่าไวเปอร์มอบหมายงานมาให้อ่ะ
ไง
ว่าหมายอะไรเหรอคะ
คือแบบว่าถ้าแบบว่าแบบหิวข้าวหิวอะไรเดี๋ยวผมซื้อข้าวให้แทนคุณลูกผมเอง
อ๋อ
ครับ แล้วก็จะทำหน้าที่เอาง่ายเป็นทั้งพี่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งผัวเป็นทั้งอะไรได้ทุกอย่างแทนไวเปอร์
อะไรนะคะขออีกทีนะคะ
เป็นทั้งพี่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพ่อเป็นอะไรได้ทุกอย่างอะครับ
ก็บอกไปหนูไม่ติดลูก
อ่ะมามีบอกงั้นหนูก็ว่าก็ได้หนูไม่ติดก็ไม่ติด
หนูจะได้ทั้งลูกเขาแล้วก็จะได้ทั้งพ่อเขาด้วย
โอ้ป้าสอนหนูดีโคตรเลยโอเคค่ะ ตามนั้นเลยค่ะ
ครับเผื่อลูกของผมมันทำอะไรแบบเกินไปไงผมยังงงอยู่เลยว่าผมเป็นพ่อแต่ผมอายุน้อยกว่าลูกอีกนะ
บ้านหนูก็เหมือนกันเลยแบบ
นี่ก็เหมือนกันค่ะนี่ลูกอายุ17แต่พ่ออายุ16
แม่แบ่งพ่อมาเอ้ยแบ่งลูกมาก่อนพ่ออะค่ะ
อ๋อ
ใช่แม่คลอดลูกก่อนแล้วค่อยคลอดพ่อ
ครอบครัวเราก็คล้ายๆกันนะคะเนี่ย
เอาง่ายๆถ้ามีปัญหาอะไรถ้าแบบอยากง่วงนอนง่วงอะไรเดี๋ยวผมห่มผ้าให้หลาน
ทีมซัมเมอร์2
อันนี้หนูต้องเรียกคุณอาคุณอาเหรอ
พ่อ
งั้นเรียกพ่อเดี๋ยวพ่อห่มผ้าให้หลานเองลูกรัก
นั่นคุณพ่อ
ค่ะคุณพ่อ
ครับ ว่างไหมอ่ะเดี๋ยวพ่อพาไปซื้อข้าว
ตอนนี้ว่างอยู่ครับเพราะหนูรอป๊ากับม้าตกปลาให้เสร็จอะค่ะ
อ๋อคุณพ่อเมื่อกี้ก็ไปตกเบ็ดมาเบ็ดแตกกันเด็
แล้ววันนี้ตกเสร็จหรือยังคะเนี่ย
อ๋อ ยังไม่เสร็จเลยครับมันจะไปตกเบ็ดต่อ ตกปลาต่อเนี่ยเบ็ดมันแตกมันหมดแล้วเนี่ย
ตกเบ็ดก่อนไหมหนูกลัวว่าเดี๋ยวจะทำให้คุณพ่อเสียเวลาค่ะ
ไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวพ่อทำหน้าที่แทนลูกทุกอย่าง
คุณพ่อชื่ออะไรคะ
หวยกูไม่กล้า
คุณเขาเรียกอะไรดอง
ชื่อ
ดองเราเป็นดองกัน
ครับ
ลองกัน
ใช่
คุณลูกมีเบอร์ไหมครับ
มีครับมี
เพื่อหิวอาหารเดี๋ยวคุณพ่อจะได้โทรหามีขอเบอร์หน่อยได้ไหมครับเนี่ย
ดีใจมีคนเอาไปแล้ว
85832ครับ
ดีใจแน่
พ่อหมามีพ่อ
อะไรนะอะไรนะเบอร์อะไรนะ
85832ค่ะ
มันชื่ออะไรวะ
เป็นไงบ้างครับคุณ
รีผมแล้วอันเนี้ยจบแล้ว
เจ้าขาของไวเปอร์น่ารักไหมครับ
อุตส่าห์พามาให้รู้จักไวเปอร์อย่างงี้อดละไวเปอร์
น่ารักน่ารักลูกน่ารักน่ารัก
อ๋อนี่
แม่เขาตบจนมือเปื่อยแล้วนะ
คุณแม่เจอ
เออออกหน้าออกตาเกิน
เหรอ
คุณเจ้าขาครับนี่ทีหลังผมเลยครับ
โอ้โหไอ้ลูกกูมาชอบลุกด้วยดิ
แม่ตบจนมือเปื่อยคุณพ่อยกนิ้วโป้ง
เดี๋ยวผมไปจีเหล็กแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าบอกฝากบอกนะครับลุงซุนอยู่ที่จีเหล็ก
โอเคครับได้ครับคุณตอน
ไปแล้วครับคุณพ่อกับคุณแม่ครับเดี๋ยวเจอกัน
ครับ
เจอกันค่ะ
ครับ